เพราะว่ายังคงมีปฏิกิริยาอย่างต่อเนื่องค่ะ หลังจากทางพรรคประชาธิปัตย์ได้ทั้งหัวหน้าพรรครวมถึงกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ แต่ว่ามีทั้งสสอดีตสสค่ะ รวมถึงสมาชิกพรรคหลายคนประกาศลาออก และที่สำคัญหลายคนบอกว่าอยากจะทบทวนตัวเองนะคะ
ครับอีกหนึ่งเสียงที่ออกมาพูดนะครับคุณชัยชนะเดชเดโชเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตามโครงสร้างใหม่บอกว่าจะเดินสายไปทำความเข้าใจนะครับโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในพรรคทั้งคุณชวนหลีกภัยแล้วก็คุณบัญญัติบรรทัดฐานนะครับก่อนจะมีการตั้งคำถามถึงคนที่ลาออกจากพรรคว่ารักตัวเองหรือว่ารักพรรคการเมืองแน่ๆครับ หลังจากที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่ 9 นะครับพร้อมๆกับการแต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แน่นอนครับมีปฏิกิริยาทั้งจากสสอดีตสส และสมาชิกพรรคนะครับที่ประกาศทบทวนตัวเองและที่ประกาศลาออกไปครับนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสประชาธิปัตย์คนนี้โพสต์ Facebook ในหัวข้ออภิสิทธิ์จะไม่โดดเดี่ยวจะมีเลือดไหลออกตามมาอีกนะครับนี่เป็นความเห็นของคุณเทพไทยครับส่วนคุณสรรเพชรบุญญามณีสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ Facebook บอกว่ามีการยกคำขวัญของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ สัจจังเวอมตาวาจานะครับคำสัตย์แลเป็นวาจาที่ไม่ตายอันนี้เป็นคำขวัญที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณสรรเพชรบอกแบบนี้แล้วก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยจะขอทบทวนบทบาทของตัวเองนะครับอีกหนึ่งคนครับนายสาธิตปิตุเตชะนะครับอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณสาธิตก็โพสต์ Facebook เหมือนกันประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคครับโดยให้เหตุผลถึงอุดมการณ์ของพรรคที่เปลี่ยนแปลงไปและการที่ผู้บริหารของพรรคไม่รักษาสัจจะวาจาหรือสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนนะครับทางด้านนายชัยชนะเดชเดโชครับรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ปฏิเสธที่จะตอบโต้นายสาธิตนะครับแต่ก็ชี้ว่าผลของการเลือกตั้งและจำนวนสสจะเป็นบทพิสูจน์การขับเคลื่อนของผู้บริหารพรรคแล้วก็มีการตั้งคำถามไปถึงผู้ที่ลาออกจากพรรคนะครับว่าเกิดจากความรักความศรัทธาต่อพรรคที่เปลี่ยนแปลงไปหรือการตัดสินใจเพียงเพราะรักตัวเองครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารักองค์กรเนี่ย ใครขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคอย่างผมก็บอกว่าใครขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคผมก็พร้อมทำงานง่ายแต่ถ้า บุคคลคนใดขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเราลาออกเนี่ย เท่ากับเราไม่ได้รักองค์กรเราต่อต้านผู้นำคนนั้นที่ขึ้นมาผมมองว่ามันไม่ถูกต้องการที่เราบอกว่ารักองค์กรเนี่ยองค์กรมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารเนี่ยเราก็ต้องทำงานได้กับทุกผู้บริหารครับ
นายชัยชนะยืนยันนะครับว่าพร้อมจะตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่นางสาววทัญญาบุญนาคออกมาเปิดเผยเรื่องของลายหลุดสมาชิกไม่ให้ยกมือสนับสนุนเข้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรครวมไปถึงกระแสข่าวการล็อบบี้ตำแหน่งหัวหน้าพรรคหากมีข้อร้องเรียนนะครับและในฐานะผู้บริหารชุดใหม่ก็ยินดีที่จะน้อมรับทุกปัญหาและทุกข้อวิจารณ์เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้พรรคมีเอกภาพ เตรียมจะไปพูดคุยทำความเข้าใจกับทุกคนในพรรคนะครับรวมถึงนายชวนหลีกภัยและนายบัญญัติบรรทัดฐานในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ในพรรค และนอกจากเรื่องของการสร้างเอกภาพในพรรคแล้วหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็ยังเตรียมจะเดินสายไปเชิญชวนสมาชิกพรรคที่เคยลาออกเนี่ยให้กลับเข้ามาร่วมงานกับพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่งครับ